สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATH Channel นะครับกับพบกันหนึ่งครั้งกับการ reaction ครับ วันนี้เรามา reaction นะครับผม MINT Magazine นะครับผมของ Billkin PP เนาะเขาก็เป็นคลิปส่งท้ายปีเนาะแล้วก็มาทดสอบความซี้กัน จริงๆ ครั้งที่แล้วเราดูความน่ารักของเขาใน MINT Magazine ไปแล้วเนาะของการถ่ายแบบเนาะแล้วก็การเขียนการ์ดกันเดี๋ยววันนี้เรามาต่อกันกับ Billkin PP ทดสอบความซี้จริงๆเนี่ยเพิ่งผ่านปีใหม่มาน้องก็ไปร้องเพลงเขาดาวด้วยตอนร้องเพลงเขาดาวคือแบบโอ้ย เธอจ้องตากันตลอดคือน่ารักมาก โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมกับการทดสอบความซี้ว่ารอบนี้จะซี้จริงหรือเปล่า แต่สองคนเนี้ยนะ เวลาเล่นเกมกันทีไรนะ พูดเลยว่าจะต้องมีการแบบไม่ยอมกัน จะต้องมีการเหมือนกับกลั่นแกล้งเพื่อจะแบบว่าให้แบบฉันชนะ โดยเฉพาะ บิวกิ้นเนี่ยจะแบบว่าหากลวิธีหรือทำยังไงให้รู้สึกว่าพีพีแพ้เถอะแพ้เถอะแต่สุดท้ายตอนจบจะเป็นเหมือนกับเขาก็ยอมพีพีอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้รอบนี้จะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะ แต่ต้องรอดู <laughs> เพราะพีพีเขาก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกัน <laughs> รู้สึกกลัวก่อนจะเล่นเกมจบควรจะตีกันก่อน <laughs> โอเคครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ กับทดสอบความซี้นะครับผมกับ MINT Magazine นะบิวกิ้นพีพีครับ ก่อนอื่นขอบคุณทาง MINT Magazine ที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับ อ่ะไปดูกันเลย ฉันว่ามีการตีกันเกิดขึ้นแน่นอน
บ้านบิวกิ้นมีต้นไม้กี่ต้น รู้เปล่า
รู้ป่ะ รู้
ต้นใหญ่ใช่ปะที่เป็นต้น
ต้นใหญ่เป็นกีบมั้งต้นใหญ่เป็นช่อ
ตัดเท่าไหร่
ไม่เกี่ยว
ตัด2คะแนน
ไม่เกี่ยว มันไม่มีบอกว่าห้ามผมต้องรู้นี่
คะแนนหนูนำละ ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พีพีนะครับ
บิวกิ้นครับ
หัวหมอกันนักเดี๋ยวมันต้อง
วันนี้เราอยู่กับ MINT Magazine volume ที่ 7 นะครับกับเกมทดสอบความใส่ใจครับก็จะเขียน3คำถามมาดูกันว่าใครจะตอบได้มากกว่าใครแพ้โดนลงโทษตามที่คนสั่ง
ครับ อ่า
สั่งมาเนาะ เฮ้ยคำถามอะไรเนี่ยสอบปะเนี่ย อ่ะเขาเริ่มก่อน
อ่ะได้
คำถามว่าบิวกิ้นตอนเกิดมีน้ำหนักกี่กิโล
โอ้พี่จะรู้ได้ไง
รู้เหรอ รู้จริงๆหรือเปล่า
รู้ รู้จริง
รู้จริงๆหรือเปล่า
รู้จริง
รู้กิโล
อ่ะตอบมาก่อน
ฮะ
เนี่ยไม่ใส่ใจ
ไม่ใส่ใจใครจะไปรู้วะ
3.7
กำลังจะบอกว่า 1.5 3.7 โลถือว่าผิดเหรอ
ผิด
แพ้ก็ได้
เมื่อเช้าใส่เสื้อสีอะไรผมจะไปรู้ได้ไงผมมาทีหลัง
ก็ใช่ไงก็แปลว่าไม่ใส่ใจ
ผมมาถึงเขาถ่ายอยู่
เออ
แล้วก็จะไปรู้ได้ไงตอนเกิดอายุ
ใส่เสื้อ สีดำ
เออใช่
สีดำ
มั่ว
ถูกไม่ถูก
ผิด
ถูก
ใส่สีขาวกับดำ
ก็ถือว่ามีสีดำไหมก็ถือว่าถูก
ไม่ ถูกถือว่าไม่ถูกถือว่าเจ้า
อ่ะครึ่งคะแนนแหละอ่ะ
ถูกที่ก็มีสีดำไงถูกแต่ไม่ถูกทัก
โกงพี่เชษถือว่าให้พี่เชษตัดสินพี่เชษว่าไงถูกหรือผิด
อ่ะ 0.5
0.5
เขาก็ได้คะแนนอยู่หรือเปล่าแม่
อ่ะเปิด
บิวกิ้นมีขนหน้าแข้งกี่เส้นรู้หรอ
สงสารพี่พี โอ้ย
นี่ปรับฟาวแล้วเนี่ย
จะรู้ป่ะ ไม่เกี่ยวก็ถามอะไรก็ได้ใส่ใจหรือเปล่า
เจ้าตัวไม่รู้คำตอบจะถามได้ไง
ได้เดี๋ยวนับให้ เดี๋ยวนับให้มาดิเดี๋ยวนับผลให้
อย่าเล่นได้ปะเขากำลังจริงจังกันอยู่นี่คือการแข่งขัน
อันนี้เขาตอบคำถามไม่ได้ทำไงพี่เชษ
ไม่เกี่ยว
ให้พี่เชษตัดสิน ตัดเท่าไหร่
ไม่เกี่ยว
ตัด2คะแนน
ไม่เกี่ยว
ตัด 1คะแนน
ไม่
พีพีนี่ก็
แสดงว่าเขาติดลบ
มันไม่มีบอกว่าห้ามผมต้อง
คะแนนหนูนำละ
ตุกติ่งนี่ก็พอกันเลยสองคนเนี้ย
รู้ดิถ้าเขาใส่ใจเขาก็ต้องรู้เขาต้องมานับผลหน้าแข้งผมดิ
เธอโดนตัดคะแนน1คะแนนเพราะฉะนั้นติดลบ 0.5 ตอนนี้หนูนำ
วันนี้มาถึงกอง MINT กี่โมงหมายถึงใคร
พี่
10 โมง
มั่ว มั่ว
ถูก
ผมไปถึง 9:58
ถูกแน่นอนอะ
ผมไม่ใส่ใจกับเรื่องไร้สาระนะครับเอาเป็นว่าผมมีทั้งหมด 1.5 คะแนนตอนนี้
เขามองว่าเรื่องหนูเป็นเรื่องไร้สาระดูดิ
1.5 คะแนนนะต่อ0
1.5 อะไรเธอลบ 0.5 นี่0คะแนน
อะไรลด 0.5 ได้ไง
ก็โดนหักอันนี้คะแนนหนึ่งตัวเองมีแต้มอยู่แค่ 0.5 ก็เลยโดน
ก็ได้อันนี้อีก
เออ
ติดลบ
หนึ่งไงก็เป็น 0.5 ไง
ผิดอันนี้ผิด
จะผิดได้ไง
9:58
มั่ว
ไม่มั่วจริงๆเปล่า
ก็เขานัด10 โมงแล้วผมจะไปรู้ยังไงผมมาทีหลัง
อ๋อตกลงใครผู้ถูกกระทำมันเนี่ย
ไม่สนใจ ให้คะแนน
ไม่เกี่ยวผมมี 0.5 อ่ะ
บ้านบิวกิ้นมีต้นไม้กี่ต้นรู้เปล่า
รู้ป่ะ รู้
ต้นไม้เหรอ เอารวมต้นเล็กต้นใหญ่แล้วเหรอ
ต้นใหญ่ดิ
ต้นใหญ่อย่างเดียวใช่ไหมต้นใหญ่ใช่ปะที่เป็นต้น
ต้นใหญ่เป็นกีบมั้งต้นใหญ่เป็นช่อ
จี
ไม่ก็นึกว่าเป็นไอ้ต้นเล็กๆเลยอะต้นใหญ่
อ๋อถ้าจะตอบเป็นต้นเล็กก็ได้แต่ไม่รู้คำตอบนะ
<laughs> สามกี่ต้น
ไม่รู้ ก็ไม่เคยนับเหมือนกันดูป่ะล่ะใส่ใจป่ะตอบมั่วผิดอดได้คะแนน
เอ้า
อดได้ก็ได้ว่าฉันชนะอยู่เลย
เมื่อเช้ากินกาแฟกี่แก้ว
โคตรโกงอะ
กาแฟ
นี่ฟอฟันเหรอ
โคตรมั่ว
อันนี้ฟอฟันเหรอ
ปลากาแฟ
นี่เหรอนี่ฟอฟันเหรอ ก็บอกว่ามาทีหลังจะไปรู้ได้ยังไง
ก็ต้องรู้สิ
ก็บอกว่ามันผมมาทีหลังนี่ก็ถามเสื้อบ้างถามมาก็บอกว่ามาทีหลังจะไม่รู้ได้
ดักคำถามเก่งทั้งคู่
เดาเดาเดา
ไง แก้วเดียวนั่นแหละ
สองแก้ว
แต่ว่าใส่แก้วเยติแก้วเดียวไงก็เท่ากับว่าเป็นแก้วเดียว
วันนี้ไม่ได้เอาแก้วเยติมา
ไม่ฟังผมถูก ผมชนะ
ผลชนะคือ เย
อะไรอ่ะ
้
นี่ผมขอพูดตรงนี้เลยนะ MINT Magazine นี่ไม่ยุติธรรมเลยนะ ไม่ได้ชี้แจงให้ชัดเจนตั้งแต่แรก
ได้ไปเจอกันที่ชั้นศาล
ตลกอ่ะ
ผมจะฟ้อง
เจอกันที่ศาลโลก
เจอแน่คุณกิตจิรเกียรติวัฒนา
คนกินจริง
เป็นจะต้องเป็นจำเลยในคดี
โอ๊ย
ไม่สั่งอะไรหรอก
สั่งได้ผมไม่ทำ
สั่งใช่ไหมตั้งใจทำงานได้ไหม
ไม่ต้องสั่งทำอยู่แล้ว
อ่ะไปกระโดดตบ20 ที
ก็ตะกี้สั่งไปแล้วมาสั่ง2อันได้ไงผิดกฎอ่ะโดนสั่งคืนไปเลียโต๊ะให้รอบ
รู้ทันกันนะสองคนเนี้ย
อ่ะสั่ง
หมายถึงอะไรใครสั่ง
กระโดดตบเดี๋ยวเขาสั่งเธอกระโดดตบ15 ที1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไปจบ
เอ็นดูบิวกิน
ครับผมยังไงพวกเราสองคนนะครับก็ฝาก MINT Magazine volume ที่
หมั่นเคี้ยวเขา แหละ
7 ด้วยนะครับเดินทางมาถึง
ครับ
volume 7 แล้วเนาะยังไงก็ฝากติดตามปกของพวกเราสองคนด้วยครับที่จริงมีพี่ๆคนอื่นด้วย
ครับ ใช่ครับแต่ก็ติดตามทุกๆคนแหละไม่ต้องติดตามแค่เราสองคนหรอกเนาะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ว่างก็ไม่เป็นไรไม่ได้แบบสำคัญขนาดนั้นเอาแบบแค่แบบขำๆนะแต่ถ้าเกิดว่ามีเวลาอยากให้ดูจริงๆแต่ถ้าไม่ว่างจริงๆก็ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าก็มีธุระคนเรามีธุระกันทุกคนเนาะ
ใช่ ครับผม ใช่พูดขนาดนี้พี่ก้องก็ต้องอะไรยก channel ให้
จะเอายังไงจ๊ะ ให้ว่างหรือไม่ว่าง
ยก
นี่ โอเคขอบคุณครับบ๊ายบาย
ขอบคุณครับ
เห็นไหมตอนจบอะสุดท้ายก็ต้องเป็นแบบนี้แหละ คือบิวกิ้นอะพยายามจะรู้แหละว่าเดี๋ยวว่าพีพีต้อง trick อะไรสักอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นบิวกิ้นเขาจะหากลวิธีให้สู่ตัวเองต้องเป็นผู้ชนะให้ได้อะไรเงี้ยทุกครั้งจะเป็นแบบนี้ <laughs> แล้วสุดท้ายคือ กูเองก็จะแพ้ตลอดอะไรเงี้ย แต่ชอบนะสุดท้ายอ่ะคือถึงให้เขาชนะหรือแพ้สุดท้ายเขาก็จะยอมพีพีอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยคือทำโทษก็ทำโทษทำโทษก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีความหมั่นเคี้ยวอารมณ์แบบว่าพอทำโทษเสร็จก็จะมีความแบบ มากอดไหล่เขาอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือเหมือนรู้ทันกันน่ะอีกคนนึงก็ถามเขาถามแบบ บิวกิ้นไม่รู้แน่นอนเพราะบิวกิ้นยังไม่มา อีกคนนึงก็ถามเขาถามแบบ โอ้โหเรื่องในเรื่องส่วนตัวมากๆจนแบบพีพีก็ไม่มีใครจะตอบได้อะไรเงี้ย tricky ทั้งคู่อะไรเงี้ยเพื่อจะหาวิธีชนะพีพีได้แหละเพราะถ้าสังเกตคือดูทุกรายการเนี่ยบิวกิ้นจะแพ้ตลอด น้อยมากที่พีพีจะแพ้ <laughs> tricky กันไป tricky กันมา <laughs> ดูไปแล้วบางทีอ่ะพอดูรวมๆก็คือสงสารบิวกิ้นอยู่นะ <laughs> ที่ตกเป็นเหยื่อพีพีตลอด <laughs> แต่ก็เหมือนกับยินยอมให้ตกเป็นเหยื่ออะไรแบบนี้แหละ โอเคครับน่ารักดีถือว่าเป็นคลิปอมยิ้มในช่วงต้นปีนะครับกับบิวกิ้นพีพีเนาะก็เดี๋ยวน้องๆคงมีงานอีกเยอะเลยเดี๋ยวทั้งมีหูมีทั้งงานเลมีทั้งงานโบมีของพีพีคือแบบเพียบ รอติดตามกันได้นะครับผมมี MV ใหม่ของพีพีด้วยอยู่กันไปยาวๆเลยครับผมโอเค ไว้ติดตามกันต่อในคอนเทนต์อื่นๆของ Billkin PP ในอนาคตนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามกันด้วยฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับตามทั้ง4ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย